Tom Lee ชุ่มฉากถึงการแตกแล้วของบริษัทคลังคริปโต หลังจากมูลค่าพอร์ตบางแห่งถูกตัวตามราคา Bitcoin Siam Blockchain การตลาดของบริษัทคลังสินทรัพย์กำลังเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วตามความเห็นของ Tom Lee ผู้เชี่ยวชาญในวงการที่เผยแพร่ในพอดแคสต์ Fortune S Crypto Playbook ที่ผ่านมา Tom Lee กล่าวว่าอาจจะมีการแตกแล้วของเทรนด์บริษัทคลังสินทรัพย์อาจไม่เหมือนกับความคิดของคนอื่นๆ ตัวอย่างเช่นการฟองสบู่ของมันก็แตกไปแล้วในระดับหนึ่ง เขากล่าวว่าปัจจุบันกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัทคลังสินทรัพย์ทั่วโลกกำลังเทรดกันต่ำกว่ามูลค่าทรัพย์สินที่ถือครองจริง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าตลาดกำลังมองเห็นช่องโหว่ของธุรกิจนี้ Tom Lee กล่าวต่อว่า ถ้าแบบนี้ยังไม่เรียกว่าฟองสบู่แตกแล้วจะเรียกว่าอะไร Tom Lee ก็ไม่ได้มองเห็นว่าสถานการณ์นี้เป็นแง่ลบทั้งหมดความเห็นของเขา เป็นว่าการตลาดจะเริ่มคัดกรองและแยกแยะบริษัทให้เห็นถึงพื้นฐานที่จริง และบริษัทที่เพียงแค่สร้างกระแสเท่านั้น ปัจจุบันตลาดคลังสินทรัพย์ถูกขับเคลื่อนโดยผู้เล่นหลักเพียงไม่กี่ราย โดยเฉพาะบริษัท Strategy และ BitMine ซึ่งมีอิทธิพลสูงมาก จนกลายเป็นส่วนประกอบของการซื้อขายทั้งหมดในตลาดนี้รวมกันไปแล้วกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ Tom Lee ยืนยันว่า BitMine ไม่ได้เป็นเพียงบริษัทที่ถือครองคริปโตเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทในระบบนิเวศด้วย เราไม่ใช่แค่บริษัทคลังสินทรัพย์ แต่ยังเป็นผู้ถือ Ethereum เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช Siam Blockchain ดอท คอม Ethereum อี ศูนย์ บี แปด อี แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด บี เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด เอ ศูนย์ บี แปด เอ ศูนย์ บี แปด บี ศูนย์ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ สาม รายใหญ่ที่สุดในโลก ปัจจุบัน BitMine ถือครอง ETH มากกว่า สามจุดศูนย์สาม ล้านเหรียญ หรือคิดเป็นประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของอุปทานทั้งหมดในระบบ พร้อมกับเป้าหมายถือครอง ETH ไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของอุปทานในทั่วโลกในระยะยาว Tom Lee กล่าวต่อว่าเรามีส่วนในการรักษาความปลอดภัยของเครือข่าย Ethereum ด้วย นั่นคือสิ่งที่ทำให้ BitMine ไม่ได้เป็นแค่บริษัทการเงิน แต่เป็นตัวกลางระหว่างวอลล์สตรีทกับชุมชน Ethereum นอกจากมุมมองต่อบริษัทคลังสินทรัพย์แล้ว Tom Lee ยังพูดถึงภาพใหญ่ของเทรนด์เทคโนโลยีโลก โดยมองว่า Supercycle ของสองสิ่งที่จะอยู่กับเราไปอีกหลายสิบปีคือ AI และ Crypto ในสองเส้นทางนี้ Ethereum คือตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะมีเสถียรภาพสูงตลอดประวัติการดำเนินงาน ผมเชื่อว่าการโทเค็นในทุกอย่างบนโลกนี้จะมีมูลค่าระดับ หนึ่งพัน ล้านล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะเมื่อ AI เข้ามามีบทบาทกับระบบ Micropayments ที่ต้องอาศัยบล็อกเชนและในมุมผม ทุกอย่างนั้นจะเกิดขึ้นบน Ethereum Tom Lee ทิ้งท้ายว่าถึงแม้ฟองสบู่ของบริษัทคลังคริปโตจะแตกไปบางส่วนแล้ว แต่สิ่งที่ยังไม่แตกคือโอกาสของ Ethereum ที่อาจเติบโตแบบทวีคูณเหนือกว่า Bitcoin ได้ในอนาคต ที่มา TradingView เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท tradingview ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช นิวส์ โคลอน สาม อี หก แปด สาม ดี ห้า ดี ศูนย์ เก้า สี่ บี โคลอน ศูนย์ ขีด hash ขีด the ขีด crypto ขีด treasury ขีด bubble ขีด burst ขีด tom ขีด lee ขีด things ขีด so slash